สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาสเตอร์ pichetนะครับ ก็จะมาสอนหน่วยที่สองต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องการคูณด้วยตัวคูณหนึ่งหลักนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนด้วยการคูณด้วยตัวคูณหนึ่งหลักนะครับ ด้วยตัวคูณหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวคูณหนึ่งตัวเหมือนเดิม แต่ว่าเลขที่เรานำมาคูณนั้นจะเป็นเลขที่เป็นเลขพหุคูณนะครับ เลขพหุคูณคืออะไรก็คือเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับพหุคูณของสิบก็เช่นนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบนะครับ ถ้าพหุคูณของหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นหลักพันนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งพัน สองพัน สามพันไปเรื่อยๆนะครับ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ หลักหมื่นก็จะเป็นหนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเลขพหุคูณนะครับ แล้วเราจะมาใช้ในการทำเกี่ยวกับการคูณนะครับ ด้วยตัวคูณหนึ่งหลักอย่างไรนะครับ อ่านักเรียนลองดูโจทย์ตัวอย่างนะครับ เช่น สามร้อยยี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบ นะครับ เวลาตั้งคูณนะครับมาสเตอร์ก็จะสอนวิธีลัดในการคูณโดยประยุกต์การคูณด้วยตัวคูณหนึ่งหลักมาใช้นะครับ โดยนำตัวตั้งนะครับ ก็คือ สามร้อยยี่สิบห้า คูณกับเลขที่เป็นพหุคูณนะครับ การคูณแบบนี้เราเรียกว่าการคูณไขว้ตัวเลขนะครับ การคูณไขว้หมายความว่ายังไง เราจะไขว้เลขศูนย์นะครับ ไขว้เลขศูนย์ออกไปด้านหลัง โดยที่เลขศูนย์ตรงนี้นะครับ เราไม่เอามาใช้ในการคำนวณนะครับ อ่าดูนะครับ มันจะเอาสีแดงเขียนเป็นเลขศูนย์ที่เราไขว้ไปนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตเห็นนะครับ เลขศูนย์ที่เราไขว้ไปด้านหลังตรงนี้ เราจะไม่นำมาใช้ในการคูณครั้งนี้นะครับ เราจะดึงมันลงมาเลยนะครับ ดึงมันลงมาเลย และเลขสองที่อยู่ในหลักสิบตัวนี้นะครับ เราก็จะคูณขึ้นไปเหมือนการคูณด้วยตัวคูณหนึ่งหลักปกตินะครับ ดูนะครับ สอง ห้า สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง สองคูณสองในหลักสิบนะครับ ได้สี่ ทดอีกหนึ่งเป็นห้านะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ สองคูณหลักร้อยนะครับ สองคูณสามได้หก เสร็จแล้วครับ ข้อนี้นะครับสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ คูณกับยี่สิบ นะครับ คูณบรรทัดเดียวนะครับ เป็นการคูณเหมือนตัวคูณหนึ่งหลักเลยนะครับ ได้ หกพันห้าร้อย นี่คือการคูณไขว้นะครับ ถ้าเลขมากกว่าหลักสิบอ่ามาสเตอร์ยกตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ตัวคูณตรงนี้ไม่ใช่ยี่สิบล่ะ ถ้าเป็น ห้าร้อย จะทำอย่างไรนะครับห้าร้อย หลักการเหมือนเดิมครับ ตั้งตัวเลขนะครับ ตัวตั้งไว้ด้านบนนะครับ ตัวคูณ ตัวคูณคือห้าร้อยนะครับ เราเราไว้ด้านล่างนะครับ ตั้งเลขห้าให้ตรงกับหลักหน่วยของตัวตั้งนะครับ เสร็จแล้วเลขศูนย์ด้านหลังนะครับเธอขอใช้สีแดงนะครับ จะได้แตกต่างนะครับ นี่ เลขศูนย์สองตัวนี้เราไขว้ไปด้านหลังเลยนะครับ เอาออกไปด้านหลังเลย เราไม่ใช้ในการคำนวณนะครับ แต่เราเอาไว้ในคำตอบด้วยอ่า เลขศูนย์สองตัวนี้นะครับ เราดึงลงมาเลยนะครับเหลือห้าตัวเดียวห้าตัวนี้นะครับ ก็เหมือนคูณหนึ่งตัวครับ เอาห้าคูณขึ้นไปเลยครับ คูณไล่จากหลักหน่วยไล่ไปนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับ ใส่ห้า ทดสอง ห้า สอง สิบ ทดอีกสองเป็นสิบสองนะครับ ใส่สอง ทดหนึ่งต่อไปนะครับห้าคูณหลักร้อยนะครับ ห้าคูณสามได้สิบห้านะครับ บวกทดอีกหนึ่งนะครับ เป็นสิบหกเสร็จแล้วครับ ขีดใต้นะครับ ได้แล้วนะครับ สามร้อยยี่สิบห้าคูณกับ ห้าร้อยนะครับ ใช้วิธีการคูณไขว้นะครับนำศูนย์ของห้าร้อยไขว้ไปด้านหลังนะครับ ชักศูนย์ลงมา แล้วก็ตรงนี้คูณขึ้นไปนะครับ ได้ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ การคูณด้วยตัวคูณที่เป็นเลขพหุคูณนะครับ ของหลักสิบหลักร้อยนะครับ ใช้วิธีการคูณไขว้ใช้แนวคิดเดียวกับการคูณด้วยตัวคูณหนึ่งหลักนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่คุณครูจะสั่งต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ